หนาวไหมลูก จริงป่ะ โอ้ครับลูกครับครับโอ้ครับ จะแฟนจับแม่นะลูก
ไม่ใช่เกียร์ต่ำบ้างเลย
ฮะ
ไม่ใช่เกียร์ต่ำ หืม เหลืองเครื่องสงสารมันนะ
แฟนจับแม่นะลูก แฟนจับแม่นะ จับป๊าป๊าก็ได้ลูก โอ้ยโอ้ยเลยเหรอ ตรงนี้ที่เขาถ่ายรูปกันใช่ไหม
ยืนนั่งอยู่นั่งอยู่เลยพ่อถ่ายรูปก่อน
นี่ดูกับแม่นี่ดูกับแม่นี่ดูกับแม่ นี่ดูกับแม่นี่
หนาวจริงไหมเนี่ยหนาวกันนะ เป็นแฟนนะช้างเป็นแฟน เอาเดินขึ้นไปดิ
หนาวไหมลูก จริงป่ะ หนาวจริงเหรอเดินไหวไหมน่ะ เดินไหวปะน่ะ เดินไหวปะน่ะ
หนาวไม่เห็นสั่นเลยสั่นไงหนาวสั่นไง หนาวสั่นดิ หนาวสั่นไง หนาวจริงไม่ได้เห็นหนาวเลย กี่องศาเนี่ย
ถือให้ลูกนะ เออ
โอ้ย
เจแปน เจแปน
หนาวไหม
ชอบไหม สูงไหม จริงปะ
เอายืนรอก่อนยืนรอก่อน
เหรอ
ทางดิ มีทางด้วยเออ
ไหวไหม
ลงขาเนี่ย โอ้ย
ลงมาหน่อย แฟนไหว้ไหมลูกเนี่ยอ่ะ ไหว้อันนึงครับก่อนครับครับทุกครับ
ถือหนึ่ง
ทุกไหว้
สีขาวสีส้ม มา ทุกครับทุกครับ ทุกครับทุกครับเดี๋ยวครับทุกครับ
ซิดดาวลูกซิดดาว
ครับโอ้ย
ครับยัง ครับยังผู้ครับเด้ครับยัง ครับเด้ เออช้างเหรอลูก โอ้ครับลูกครับครับโอ้ครับ ถ่ายรูปก่อน เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะ
ใช่ มาดีๆ อ้าว
ค่อยๆนะ นี่ แฟนอยู่ที่ไหนเนี่ยแฟนอยู่ที่ไหน นี่ไงอะไรอยู่ดอย ดอย อินทนนท์ นี่จริงปะ นี่เรามาถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่านี่เนี่ย เฮียเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่าโอ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยระวังล้มนะ เอ้าทำไมให้แม่จับเหรอ ระวังล้มระวังล้มเราไม่รู้ อะไรอะ อะไรวะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย เจแปนไปเที่ยวไหนลูก เจแปนจะไปเที่ยวไหนเนี่ย บอกภูเขายัง ภูเขายัง ภูเขา ภูเขา ช้างอะไรวะ ภูเขา Good job Why อุ้ย หมดเลย อุ้ย
เชือกไม่อยู่
เอาลูกโป่งมาลงมาทำเพื่อ
มันรอรถอะ
ใช่ก็เขาบอกว่ามันมีรอบ
ไม่ได้ จุดนี้น่าจะโหดสุดที่เราเคยเที่ยวมานะ ที่เราเคยนอนมานี่น่าจะโหดสุดแล้วเนี่ย
ใครว่าของโคตรนี่เจอนี่
สบายเลยนะ
ที่กินมาเนี่ยย่อยแล้วแหละขึ้นแล้ว
ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ ของกระจงเรียกน้องๆเลย มีบ้านอยู่นะ ปิดตู้เย็นเนี่ย
แฟน แฟนครับ แฟนครับ แฟนชอบไหมครับ หนาวไหมครับ
หนาว
จริงเหรอครับ ง่วงนอนยังครับ
หาว
หาวเหรอครับ แฟนป๊าป๊าหลับแล้วน่ะ
บ๊าบ๊า
เอาตูดให้มันดม ตูดให้มันดมเลย จกตูดให้มันดมเลย ล้วงตูดให้มันดมเลย อยากนอนดีนักอ่ะ ใช่ปะ แกล้งมันเลยนะ ให้น้ำหกเลยแบบเนี้ย นั่งทับพุงมันเลย
อืม GoPro ไม่มา GoPro มา ฮะ
ไม่
มันแตกต่างกันว่า
เธอเดินไปเลยลูกเดิน
ไหนสูงไหมน่ะ สูงไหมนู่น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 สูงไหมน่ะ สูงไหม สูงมากไหม เดี๋ยวพ่อลง
ดูอะไรลูก ชอบไหม ไก่เหรอ โนโนเราไม่ปีนลูกเฮียตกไปคอหักนะ จริงๆ เจแปน เจแปน เฮ้ย ไก่มีกี่ตัวนับให้แม่ฟังเลย อยากมาอีกไหมลูก จริงป่ะ เอามาดูไก่เอ๊ะเหรอ จริงโอ้เหรอ
นี่ไงนี่ไง
จะตกกันนั้นน่ะ
ผักอะไรผักไม่รู้อะจะกินได้ไม่สน